อันนี้เป็นครอบกระจกมองข้างรถตู้นะคะ อ่า อันนี้เก่านะคะ เก่าเก็บแต่ว่าเป็นของใหม่ ตะขายตามสภาพนะคะ เก็บไว้นานมากมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไฟอะไรก็ติด นี่ต้องเอาไปยิงซิลิโคน เพราะว่ามันเพเยอนะคะ สองร้อยห้าสิบฟรีส่ง สองร้อยห้าสิบฟรีส่งเอกชนนะคะ ส่งขนส่ง J&T ส่งทุกที่นะคะ สนใจก็ทักแชทแอดไลน์มาได้เลยนะคะ รถตู้ ปีศูนย์ห้าถึงสิบเจ็ดหรือเปล่าเนี่ยนะคะ รถตู้ตัวเก่าแต่ดูส่งใครไม่มั่นใจว่าใส่ได้หรือเปล่าส่งถ่ายรูปกระจกมองข้างมานะคะ แบบมีไฟ สภาพยังดีนะคะ มีแบบว่ารอยตรงนี้ ไม่มีผลต่อการใช้งานเลย ถูกมากๆเลยนะคะ อันนี้เพเยอตรงนี้เอาซิลิโคนยาหน่อยนะคะ ไม่ได้ยาไปให้ นี่ นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ สองร้อยห้าสิบนะคะ ฟรีส่ง